ก็สวัสดีเพื่อนๆนะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำสกุชี่อุปกรณ์ก็มีกรรไกร แล้วก็เดี๋ยว แล้วก็ฟองน้ำอันสีไหนก็ได้ อันเดียวหรือสองอันก็ได้ อาจจะมีเสียงพัดลมนะ แล้วก็เป็นซอสราด อันนี้เป็นซอสราดของร้านเราเอง ของร้านเรา วันนี้เราใช้สีเดียว ร้านเราก็แห้งเร็วนะ มีกลิ่นด้วย อันนี้เราใช้เป็น อันนี้ เราเลือกเป็นกลิ่นเอ่อสตรอเบอรี่ โอเค สีชมพูกลิ่นสตรอเบอรี่ชานมเย็น เราจะมาทำเป็นรูปแบบพวกสี่เหลี่ยมขนมปังอะไรประมาณนี้กันเนาะ โอเค แล้วก็ ตัดฟองน้ำให้เป็นรูปที่เราต้องการได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะตัดเป็นรูปอะไรดีอะเดี๋ยวขอคิดแป๊บนึง เอาคิดออกละตัดเป็นวงกลม เรากลับเป็นวงกลมนะ อาจจะมีเสียงพัดลมนะ เปิดแอร์ด้วย เปิดพัดลมด้วย ตัด จะมาทำไม่กัน เบี้ยวอะ แล้วก็ตัดให้มันตรงๆ เราจะมาทำซอสราดกัน อันนี้เราทำไม่มีไส้นะ เราขอทำแบบไม่มีไส้ เดี๋ยว ที่เราคิดนะ อุปกรณ์อีกอย่างที่เราต้องมีก็คือ โอ้ย ก็คือแบบเป็นพวกถาดรอง กันหกประมาณนั้น เราหาถาดรองเป็นสมุดเป็นอะไรก่อน เสี่ยวหก โอเค พอเราทำราดซอสลงไปแล้ว เราก็ต้องหา เตรียมอุปกรณ์ไม่พร้อมว่ะ เป็นไม้ก็ได้ เขี่ยเขี่ยให้เขาแบบเป็นไอ้นั่น เขี่ยเขี่ยเป็นย้อยๆน่ารักน่ารักก็ นี่เราทาเป็นพื้นผิวก่อนนะ เราไม่เคยทำคลิปสอนทำสกุชี่มาก่อน เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ก็อาจจะเตรียมไม่พร้อมอะไรก็ขอโทษด้วย โอเคนะ เดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่มีที่ตั้งกล้องอะ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมีที่ตั้งกล้องแล้วล่ะ ตอนนี้เราก็ ทำแบบไม่เห็นสกุชี่ไปก่อน ขอโทษนะ เพื่อนๆอาจจะไม่ใช้ฟองน้ำก็ได้ อาจจะใช้เป็นพับ หรือเป็นขนมปังพวกแบบของสกุชี่โดยเฉพาะเลยก็ได้ คือที่นี่อ่ะที่เราอยู่เนี่ยมันอาจจะหาพวกสกุชี่ยากก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เนาะ อันนี้ซอสราดเป็นซอสราดของร้านเราเองนะ เพิ่งจะเปิดขายวันนี้แหละ โอเค เดี๋ยวรอเขาแห้งก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่ เขาแห้งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บขอบก่อน มันย้อย มันย้อย หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มาก ซอสราดเราใช้จะใช้เป็นซอสอย่างเดียวก็ได้ เดี๋ยวนี้เราจะมี ไปหาซอสก่อนบ๊ายบายโอเคเราเอาซอสราดมาแล้วนะซอสราดของเราเป็นแบบซอสวิปครีม ซอสวิปครีมนะ แล้วเราขอปิดยี่ห้อแป๊บนึงนะ เพราะอันนี้ ร้านเราไม่ได้ขาย ร้านเรา อันนี้เราไม่ทำเองนะ เราไม่ได้ขาย ก็ขอแบบไม่ให้ดูนะ เพราะว่ามันเป็นของเราเองเราไม่ได้ขายใช่ไหมแต่ถ้าจะสั่งก็ได้ ถ้าจะสั่งนะ ทำเป็นย้อย กลิ่นหอมนะ คือซอสร้านเรามีกลิ่น โอเค เดี๋ยวขอตกแต่งนิดนึง เดี๋ยวเราจะรอให้สกุชี่เราแห้งก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวเราให้สกุชี่แห้งก่อน เดี๋ยวเราเอาสกุชี่ไปอันนี้ไปพักก่อนโอเค เอาไปพักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำเป็นสกุชี่อีกอันนึงเป็นสีฟ้าเลยอันนี้เราตัดเป็นเค้กโรล สี่เหลี่ยม ใช้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วกัน สี่เหลี่ยมดีไหม แต่นี้เราต้องทำแบบตั้งใจ โอเคคิวสองเนี่ยเราทำเสร็จแล้วนะ แต่เดี๋ยวเราต้องรอให้เขาแห้งเสร็จตัวก่อน แต่ถ้าใครซื้อไอ้นี่เราไปแล้วเปิดไม่ได้นะ ก็ขอให้เปิดขวดออกมาเปิดตู้ฝา ว่ามีอะไรตันหรือเปล่าก็หยิบเขาก็หยิบไอ้ที่ตันตันออกมา เพราะว่าบางทีอะซอสเรามันจะแข็งเร็ว ถ้าอยู่ในที่เย็นนะ เดี๋ยวเราทิ้งก่อน เพราะว่าถ้ามันอยู่มันไอเนี่ยมันอยู่ที่เย็นๆนะมันจะแข็งเร็วมาก ตอนนี้ ในขวดแล้วแข็งเร็วเนาะ แต่นี่ดูยังไม่แข็งเลย โอเค ถ้าซอสเราเลอะมือเพื่อนๆอาจจะถามว่าล้างยังไงอะล้างน้ำ โอเค จะถูให้สะอาดนะ โอเค เดี๋ยวเรารอเขาเซ็ตตัวแล้ว ก็ทำอย่างนี้ไปแล้วเรารอเขาแห้งอะแล้วเขาแข็งอะ เนาะ แล้วเดี๋ยว ก็ลากันไปแล้วกันนะ เพราะว่ามัน เรามันตัดมันตัดไม่ได้อะเพราะว่าเครื่องนี้มันตัดที่เราอัดคลิปอะมันตัดไม่ได้ ก็เลยต้อง ถึงทุกครั้งที่เห็นเอาเวลาเราสอนทำอะไรอะ มันจะแบบตัดต่อ ไม่ค่อยได้ ก็ ต้องทำอย่างเงี้ยฮะไป แล้วก็วาดรูปได้โอเค โอเค บ๊ายบาย